สวัสดีครับกับพวกเราวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะพามาดูภารกิจของเราแต่ละวันนะครับ ว่าผมทำอะไรมั่งพาไปเยี่ยมโรงงาน
ใช่
ตอนนี้กี่โมง
นี่ สองโมงครึ่งสองโมงครึ่ง
สองโมง เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าพนักงานแต่ละคนทำงานกันยังไง
ครับผม
คนไหนอยู่ตำแหน่งไหนแต่เชื่อได้เลยว่าพนักงานทุกคนที่นี่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากครับ
ใช่ ใช่ใช่
เออไม่ต้องกลัว
ช่วงนี้เป็นช่วงนี้ด้วยช่วงที่เราแบบมาตรการที่เราคุมเข้ม
อะไร อ่า ใช่ครับ
นี่เราไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่า
ตรวจหมดแล้ว
พนักงานทุกคนฉีด
ฉีดวัคซีนครบ
วัคซีนครบแล้วแล้วก็ตรวจ
กำหนดแล้วก็
เอ ที เค แล้ว
อ่า
ตอนนี้เราก็คือไม่ใส่แมสไม่เป็นไร
ไม่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะเราอยู่ในโรงงานเราเองแล้วกันนะครับ
ถึงเป็นก็ไม่ตรวจก็ไม่รู้
เฮ้ย ต้องตรวจดิไม่ตรวจได้ไง
อ่า
เรามีมาตรการไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวจะเข้าไปตอนนี้นี่กำลังทำงานกันแบบหมกมุ่นเลยพนักงานเราแต่ละคน
ตอนนี้เนี่ย ใช่ ใช่เดี๋ยวพาไปดูข้างในสองโมงเช้าสองโมงครึ่งนี่เข้าไปดูเลยว่าเป็นไงบ้าง
ขมักเขม้น นี่เป็นไง เงียบกิ๊บ เออนี่ไม่ต้องกลัวทำงานดีทุกคน
มีเพลงของบริษัทฟังด้วย เออ
ไม่ต้องกลัว
เป็นการกล่อมเป็นการกล่อมเพื่อความสนุก
ตอนนี้เริ่มสองโมงนี่คือเริ่มเริ่มจะเข้าที่ทำงาน
ใช่
เริ่มตรวจเช็คอุปกรณ์
ครับผม
เดี๋ยวไปดูตั้งแต่เครื่องเป่าไหมตรงนี้ อันนี้ช่วงเช้าจะมีเปิดเพลงปลุกใจนิดนึง
มีหัวใจด้วยมีความชาติด้วยนะ
มีเพลงปลุกใจของบริษัทด้วย ต้องกลัว เห็นไหมทำงาน
นี่เช้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ครับเช้ามาก็ได้ทำความสะอาดก่อน
เช็คความเรียบร้อยก่อนเริ่มงาน
ก่อนที่เช็คความเรียบร้อย ก่อนเริ่มงาน
ผมก็จะมาตรวจมาตรวจอย่างเงี้ยทุกวัน
เฮ้ยเดี๋ยวดูกัน
ตรวจทุกวันผมอะ
ใช่เปล่า
นี่ดู
นี่ลายผลิตแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยขวดจากที่
อ่า
เครื่องตอนนี้เครื่องหยุดยังไม่ได้เปิดทำทำงานไง เดี๋ยวจะเปิดทำงานตอนนี้ใช้ระบบเริ่มต้นก่อนที่จะเปิดทำงานในทุกๆวันแล้วกันนะครับ
มาตรฐานการผลิตก็วันหนึ่งก็หนึ่งแสนชิ้นต่อวัน
ครับผมอ่า
ไม่ว่าจะเป็นขวดขนาดพันห้า
ใช่
สามร้อยห้าสิบหกร้อยเรามีทุกขนาดครับ
อีกไม่นานอีกไม่นานเราจะทำเป็นขวดที่เป็น
อ่า
เป็นขวดแล้วมีมีรูตรงตรงตรงล่างเพื่อใช้งานบางประเภทเดี๋ยวเราจะผลิตขวดที่มันแข็งกว่านี้เดี๋ยวจะมีไซส์อย่างนั้นมา
คือเจาะให้น้ำมันไหลหรืออะไร
ไม่ไม่
เจาะให้มันดูดได้
อนาคตเดี๋ยวจะมีรูปแบบทรงใหม่ๆสำหรับที่จะมาใส่น้ำวิตามิน
เออ ใช่อ่า
แข่งกับ บริษัทใหญ่ๆอ่าประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ คุณอยากกัญชากัญเชยมันไม่มีคุณจะพูดอย่างนั้นเราไม่มีแบบมาต้มน้ำ
ไม่มีที่นี่ไม่มี
ที่นี่ที่นี่ไม่มีเหลือ
ไม่มีพอหยุดขายไปนานแล้ว อ่ามาดู
นี่ กลุ่มพลังของเรา เกี่ยวกับลมเกี่ยวกับปั๊มนม
นี่ระบบระบบลมต่างๆ
ระบบ ต่างๆมันมีครบทุกอย่าง รวมที่นี่กลุ่มพลังต่างๆนานาแล้วกันนะครับ
คือ สั่งของที่นี่ไม่ต้องกลัวได้ตามกำหนดแน่นอน
ใช่
ด้วยเครื่องจักรที่แบบแต่ละอย่างในคุณภาพ
ใช่ช้าบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรอาจจะมี รถลงข้างทางบ้างบางที อาจจะช้าบ้างไม่เป็นไรครับเราเราจะรีบอ่านาทีนาที
นานๆทีนานๆที อันนี้ก็เป็น
พนักงานที่นี่ไม่มีหลับใน
เป็นโซนโซน
พนักงานที่นี่มีหลับในไม่เล่นต่อด้วย ที่นี่มีหลับเลย
คือเราจะเน้นเน้นทางการหน่อยเราจะไม่เล่นอะไรเลอะเทอะ
ได้เหรอคุณอ่ะคนคุณทัศนวัน channel เขาทางการไปแล้วนะ
นี่เป็นการตรวจงานของผมไงคุณจะมาเล่นโมหัวไม่ได้เดี๋ยวพนักงานเขาจะไม่เชื่อถือ
อ่า นี่ก็แผนก
อืม
สกรีนนะครับสกรีนขวดสกรีนขวด พอขวดจากที่นู่นมาแล้วมาที่นี่ก็เดี๋ยวมาสกรีนที่นี่ต่อ
นี่กำลังทำความสะอาดบล็อก อืม
เตรียมความพร้อมทุกเช้า
ทำความพร้อมทุก
ใช่ใช่
Okay.
เช้า
ใช่
นี่ช่างถือว่าช่างฝีมือดี
ครับผม
เออ
ช่างมือหนึ่ง
ได้ตัว จากพระนคร
มือหนึ่งมือหนึ่ง
อีกมือหนึ่งอ่ะ
ขาด
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน
มี เป็นช่างที่มีทุกอย่าง
มีหมดเลยใช่ไหม
ยกเว้นประโยชน์
ไม่ใช่ดิ
เก่ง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 ช่างมือหนึ่งทำเรื่องสกรีนไง
เออเก่ง อันนี้เป็นเครื่องสกรีนแบบเก่าครับ
เออ
แบบใหม่ฝั่งนี้
นี่มาถ่ายมาถ่ายผู้อาวุโสว่าที่สุดในโรงงาน
อ่า
นี่ปกติถ้าเปิดเพลงเนี่ยเต้นกันตูดยับเลยนะ
เออ
นี่ดีปิดแล้วช่วงทำความสะอาดไง
ยังไงลองย้อนไปดูช่วงปีใหม่นี่
ช่วงปีใหม่
เต้นมากกว่าคนอื่นเขาเลย
เออ การแสดงการแสดง
เออ
Okay.
เดี๋ยวไปดูกิจกรรมปีใหม่กิจกรรมปีใหม่สนุกมาก
เออ
นี่ เห็นทำงานเก่งกันอย่างนี้นะครับเต้นกันยับเหมือนกันไม่ต้องกลัว
อย่าอย่าให้เมา
ใหญ่เมา
อย่าให้เมา อันนี้เครื่องสกรีน
เออไม่เมาก็เต้นได้
เครื่องสกรีนมีสามเครื่องอ่าเป็นสกรีนสีธรรมดาสอง ยู วี หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวจริงๆเลย
เออเนี่ยมาดูพามาดูโต๊ะ พนักงานผมก็จะมีเสบียงอยู่ไม่ต้องกลัว
แล้วมีสมี
ไม่ต้องกลัวคือที่พนักงานตายทำงานที่เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่
เออ
ผู้ขาดอย่างเดียวคือตู้กับข้าวที่วางเนี้ย
กองทัพ
ต่อไปจะมีพวกกระทะพวกอะไรก็วาง ตั้งงานตั้งตาทำงานกันดีเนี่ยไม่ต้องกลัว
เออ
ความสะอาดความเรียบร้อย
ครับผม
เออ
ใช่
ไอ้ผอมยังไงแดกกันทั้งวัน รถกับข้าววิ่งกันได้ใหม่หมด
กิน กิน กินกันทั้งวันกินทั้งวัน
เออ นี่เริ่มทำความสะอาดไง
เช้าจะมีการทำความ
นี่ทุกเช้ามีการทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเพื่อเพื่อความสะอาดของโรงขวดของเรา ไม่ว่าจะเป็นโรงขวดโรงน้ำเรามีการการเขาเรียกว่าห้าสอ ห้าสอ
นี่เดี๋ยวพวกกวาดนี้เดี๋ยวสักพักขึ้นไปกวาดบนหลังคา
แต่แค่นี้ก็พอ
พลังใบ
พลังใบ แม่จ๋า พี่มาแล้ว ในความสะอาด
นะ โรยตัวอะไรไม่ได้หน่วยสวัสด นี่เป็นการทำความสะอาดตลอด ช่วงเช้าทุกเช้า
ครับก็
ก่อนที่จะเริ่มงานทุกวัน
ภารกิจรายวันเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยเดินมาตรวจตางานทุกวันนะครับผม
ใช่ ใช่
ดูความเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรหรือเป็น
ใช่
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานต่างๆนะฮะ
อ่า เราก็จะมีการเดินตรวจที่นี่
อันนี้ อ่า
ลงขวดด้านบนแล้วก็
ใช่
อะไรนะ มันลานมัน
ลานมัน อ่า
ลานเกษตร
ก็วันนี้ก็เดินเช็คคุณภาพแล้วถือว่าเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็
ครับผมอ่าวันนี้เรียบร้อยเตรียมทำงานกันได้
หมดแล้ววันนี้เดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาไปดูที่ไหนต่อก็คอยติดตามได้กันนะครับ
อ่าครับเดี๋ยวมีคอนเทนต์อาหารด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวอีก อี พี
อี พี อี พี อีพี
อ่า วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ